ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่วัดธรรมามูลนะครับ วรวิหารนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่เที่ยวนะครับอีกที่หนึ่งนะครับของชัยนาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางด้านหน้านะครับเป็นทางขึ้นนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีลานจอดรถนะครับแล้วก็มีศาลาพักร้อนตรงนี้นะครับริมทางศาลาลายนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูกันข้างบนนะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นประวัติต่างๆนะครับของวัดธรรมมูลนะครับ เนี่ยครับจะอยู่ตรงทางขึ้นนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นร้านค้านะครับจะมีวิว ทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ เนี่ยครับข้างบนก็จะเป็น ทางขึ้นไปนะครับ นมัสการนะครับบันไดนาค ห้าร้อยหกสิบห้าขั้นนะครับไม่รู้เราจะขึ้นไหวหรือเปล่า สูงชันมากเลยครับ นี่ก็จะเป็นวิวนะครับ วิวของด้านบน ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางด้านบนกันนะครับห้าร้อย หกสิบห้าขั้นนะครับบันได ลองขึ้นไปดูนะครับ บนมีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นเหมือนกันครับเดี๋ยวเราแวะมาทางนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางด้านบน นี่คืออะไรเอ่ย ครับเดี๋ยวเราแวะ มาดูทางนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับนี่ก็จะเป็น พระพุทธรูปนะครับพระสังฆจายนะครับนี่ ตรงนี้อยู่เชิงบันไดทางขึ้นนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปพิชิตยอดเขากันครับ คลิปนี้อาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับนี่นะครับ เพราะว่า เพราะว่าบันไดนะครับ
บันได ห้าร้อยหกสิบห้า ขั้นนะครับเนี่ยทางขึ้นมานะครับ
เนี่ยครับเดี๋ยวให้ดูวิวข้างด้านบนนะครับ นี่ ตรงที่เห็นอยู่นู้นนะครับก็จะเป็น วัดที่เรานะครับไปดู เสด็จพ่อรอห้านะครับแล้วก็ นั่นนะครับวัดหลวงปู่สุขนะครับที่ว่าเห็นศาลาขาวๆตรงนู้นนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปต่อนะครับ หลังจากเราพักแล้ว นี่นะครับทางขึ้นก็จะมี ศาลาลายทางนะครับให้เราพัก นี่นะครับ
ครับวัดธรรมมูลนะครับก็ เลยมาจากวัดหลวงปู่สุขนะครับแล้วก็จะข้ามสะพาน แม่น้ำเจ้าพระยามานะครับ ไม่ไกลนะครับคุณผู้ชม ครับซึ่งเราจะไปนมัสการหลวงพ่อนาคนะครับ ซึ่งอยู่ทางด้านบนยอดเขากันนะครับ นี่นะครับก็เป็นป้ายชี้บอกทางไป ไหว้หลวงพ่อนาคนะครับ
นี่นะครับก็เป็น ทางไปวิหารหลวงพ่อนาคนะครับ ข้างบนเห็นไหมครับ จะเห็น ซากปรักหักพังครับ อิฐอิฐเก่าสมัยโบราณนะครับ
ครับตอนนี้จุดหมายของเราก็อยู่อีกไม่ไกลนะครับทางด้านหน้านะครับ
รอบก็อยู่ตรงนู้นเห็นยังเห็นรอบไหม เอากล้วยดิบมาให้กิน พอได้ยินเสียงคนแล้วมาตกใจวิ่งหนี นั่งได้เลยครับนั่ง
หลวงพ่อวิ่งมาตอนเช้าแล้วก็
ลงทันที ขึ้นไปกลางวันไม่ไหวหรอกตายคา
อ่า
ตายคาบันได อ่าเชิญเลยโยมนะเข้าป่ากันได้นะ แต่ตอนนี้มัน ตอนนั้นมันหย่อนมากหน่อยมันโดนลม ลมมาทีหย่อนตอน มันใหม่ๆก็ตึง
นี่วิหารเก่าแก่
ผ้าใบก็ถือกันไว้ได้ก็ทนแดดไม่ไหวฉีกขาดไป <laughs>
แล้วไฟฟ้านี่ลากสายขึ้นมาอย่างอย่างต้นนี้ลาก
โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์หมดเลย
อืม เห็นไหมแผง
ทีนี้เคยเดินมาครั้งก่อนไปลง เดินข้างหลังนะครับลงไปลง ข้างหลังนี่มีหมู่บ้าน
ลงไปถึงนู้นก็จะเป็นนาข้าว
ไปถามชาวบ้านแถวนี้บอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ลงทางนี้แล้วเดินข้ามสองลูกเนี่ยไปได้ไหมเขาบอกไปได้
ได้
จะไปทะลุอีกวัดหนึ่ง
ถ้าถ้าข้ามไปอีกก็ไปอีกไอ้ทาง ปลายอีกนู้นก็มีอีกวัดหนึ่งชื่อว่าวัดไอ้เขาเลือกอะไรเงี้ยนะ แต่ท่าลาบอ่ะ แล้วโค้งไปทางโน้นก็คือเขาเรียกว่าอะไรไปเลย แต่ก่อนเขาเรียกว่าแพปลาอะไรเงี้ย
สำหรับข้างหน้าที่คุณผู้ชมเห็นก็จะเป็น วิหารนะครับหลวงพ่อนาคนะครับก็จะมีความเก่าแก่มากนะครับ เดี๋ยวเราจะกราบนมัสการนะครับไหว้หลวงพ่อนาคกันนะครับขอพรหลวงพ่อนาคกัน
ขอท่านบอกให้ท่านช่วยให้ ได้ผู้ติดตามเยอะๆยอดติดตามเยอะ
ครับนี่ก็เป็นวิหารเก่านะครับ ครับนี่ก็จะเป็น วัดนะครับที่มีซากปรักหักพังนะครับ ของ โบราณสถานนะครับสถูปเจดีย์เก่าๆอยู่นะครับ ก็ขึ้นมาทางด้านบนนะครับก็ได้เจอกับ หลวงพ่อท่านหนึ่งนะครับที่ท่านอยู่บนยอดเขานี้นะครับ ก็ท่านก็บอกว่าถ้าเป็นช่วงอ่า หน้าหนาวนะครับเนาะถ้ามีโอกาสหลวงพ่อบอกว่าท่านอยากให้มานะครับเพราะว่าเราก็จะได้อ่าเดินไปดูสถูปเจดีย์เก่าๆนะครับแล้วก็ ท่านก็จะ เล่าประวัติความเป็นมาให้ฟังนะครับนี่นะครับ ก็จะเห็น นะครับ อิฐนะครับศิลาแลงเก่าๆนะครับนี่ นี่ก็ใช่นะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยครับที่คน ก็ขึ้นมานะครับแล้วเขาก็จะอ่ามาก่อนะครับนี่มาก่อมาวางไว้แบบนี้นะครับ ก็เป็น อ่าความเชื่อนะครับเนาะ นี่นะครับว่าขึ้นมาแล้วก็ต้องมา ก่อนะครับเนาะ มาก่อ เพื่อที่จะอ่า มาตั้งไว้เพื่อที่จะบ่งบอกว่าเออ นี่มาถึงแล้วนะนะครับบนยอดเขานะครับนี่ ก็จะเห็นนะครับนี่ครับก็จะ มีคน เอามาก่อไว้นะครับนี่เป็นกองๆเลยนะครับ จะเป็นอ่าซากปรักหักพังนะครับเนาะ ของ สมัยก่อนสมัยโบราณนะครับ ตอนนี้เราก็กำลัง จะลงนะครับ ลงจากเขานะครับ วัดธรรมมูลนะครับ วรารามนะครับ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับของจังหวัดพิจิตรนะครับ ถือว่าชันมากนะครับ ต้นอะไรเอ่ย นี่นะครับ เพื่อนๆมี ผลไม้ด้วยนะครับ เขาเรียก ลูกอะไรไม่ทราบครับเนี่ย แต่หวานมากครับ นี่ครับที่ทางที่เราลงนะครับ ก็มี ต้นมะขาม แล้วก็จะมี ผลไม้นะครับ กินได้นะครับจะออกฝาดฝาดหวานหวาน นี่นะครับนี่ก็จะเป็นอ่ะเจดีย์เก่าครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะแวะตรงนี้กันก่อนนะครับนี่นะครับจะเห็นซากปรักหักพังนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ อิฐ เก่านะครับสมัยโบราณ เดี๋ยวเรามาดูนะครับตรงป้ายนี่เขียนว่ายังไงนะครับ ป้ายนี้เขียนว่านะครับประวัติยอดเขาธรรมมูลนะครับ ภายหลังจาก เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันสามร้อยสิบเก้า หลังจากกอบกู้เอกราชของสมเด็จเจ้าตากสินมหาราช ได้เก้าปีได้ทรงสถาปนา กรุงธนบุรีเป็นราชธานีแห่งใหม่ ได้มีการลุกรานจากพม่าจากทางด้านเหนือของ ของประเทศในปัจจุบัน สมเด็จพระเจ้าตากสินได้กีฑาทัพ นะครับเพื่อรับศึกพม่าครั้งนี้จนกระทั่งพม่า เคลื่อนทัพมาถึง จังหวัดนครสวรรค์ในปัจจุบันสมเด็จพระเจ้าตากสิน ก็ ตั้งรับ ทัพข้าศึก อย่างทันท่วงทีที่จังหวัดนครสวรรค์ทัพของพระเจ้าตากสินได้เข้าโจมตีกองทัพของพม่า จนทัพของพม่า ได้แตกพ่าย ไปแบบไม่เป็นขบวน หนีตายแตกกระสันสั้นเซนไปทางจังหวัดอุทัย กองทัพเรือของพระเจ้าตากจึงได้นำกองทัพเรือ ขึ้นพื้นที่ ตั้งฐานพื้นที่สูงของจังหวัดชัยนาททำให้มองเห็นวิสัยทัศน์ ที่สามารถมองเห็นวิสัยทัศน์พื้นที่ของจังหวัดอุทัยได้อย่างชัดเจน นะครับก็เป็นเขตติดต่อกันนะครับให้มองเห็นนะครับ เห็นไปถึงวัดสังกัดเลยนะครับรัตนคีรีนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ยอดเขานะครับที่ องค์สมเด็จพระเจ้าตากนะครับได้มาตั้ง ฐานทัพนะครับ อยู่ที่นี่นะครับนี่นะครับ ก็จะเห็น ซากอิฐนะครับปลักหักพังครับตรงนี้
ครับหากชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ